โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีซอวีดาทุกชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้นะครับก็จะมาแจกในส่วนของตัวรันสคริปต์อัปเดตใหม่ล่าสุดของ iOS นะครับตัวรันสคริปต์ในวันนี้นะครับจะเป็นตัวรันที่ไม่ต้องใช้ Esign นั่นเองนะครับผมก็สามารถเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้มีสอนในส่วนของการดาวน์โหลดนะเพราะว่าเคยสอนไปหลายคลิปมากๆแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ที่เคยสอนไว้เนี่ยนะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นั่นเองนะครับอ่านี่เลยนะครับผมในส่วนของตัวรันนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับก็ขึ้นตามปกตินะครับผมแล้วก็สามารถเล่นได้ตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมรีบโหลดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันล่มค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับผมถ้ามันล่มทีนึงเนี่ยนะครับอาจจะต้องรอนานมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็มาแจกในส่วนของตัวรันสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันครับสวัสดีครับในตอนนี้นะครับช่องของผมก็มีการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะ support ผมก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับผมสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมจะได้ไปก็จะมีป้ายหลังชื่อนะครับจะเป็นรูปโลโก้ของผมเองนะครับแล้วก็จะมีอีโมจิเฟี้ยวๆให้เลือกมากมายนะครับแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะเพิ่มมานั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยนะครับสามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ